เอากินอะไรอีกอะ อีกแล้วเหรอ
ก็มันอร่อยอ่ะ ไม่แบ่งหรอกของอะไรเขาไม่แบ่งกัน อยากกินก็ไปซื้อสิ ที่ไลน์แอดมินิโต้เจลาโต้นะ
ชิชิมีโปรโมชั่นนะคะลดแน่นเนืองมาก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 เลยนี่ จอดยาวไปถึงข้างนอกเลยนะคะทุกคน มากันได้นะ ม่อนเลี้ยงนะวันนี้ปะ
นี่พร้อมกระเป๋ามาละ เดี๋ยวหยิบจ่ายให้
ไป เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยทุกคน มาถ่ายรูปมุมนี้กันได้นะคะ ดูแววตาทุกคนตอนร้อน ทุกคน
ลองได้
ไข่มาจากบนสุดนู่นอ่ะ
ถ่ายหรือล้ม
ไข่ลงมา
แล้วก็มาล้มโชว์นิดนึงเนี่ยใช่เลยนะทำอะไร